ตอนนี้จีนกำลังหาทางลงให้กับฮุนเซนหรือเปล่า เดี๋ยวสักพักถึงขั้นไปโผล่อยู่จีนไปเอาทองที่เคยมีอยู่แล้วก็ให้ลูกชายได้อยู่ต่อไปเป็นผู้นำหรือแม้กระทั่งเรื่องของการเปลี่ยนผู้นำกัมพูชาอาจารย์มองทฤษฎีนี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับมันไม่ใช่ทฤษฎีอย่างเดียวมันมีแนวโน้มอยู่สองทาง
อืม
คือถ้าหากว่ามันไม่สามารถหยุดยิงกันได้จริง
ค่ะ
แล้วเริ่มที่จะบานปลาย จีนก็มีทางเลือกสองทางหนึ่งคือให้มันหยุดโดยการเปลี่ยนผู้นำซึ่งค่อนข้างแน่ว่าอาจจะหยุด
อืม ค่ะ
เพราะว่าผู้นำสั่งการเนี่ยมีแทบจะเหลืออยู่คนเดียว
อืม
ในกัมพูชาสองคือหันมาสนับสนุนกัมพูชาให้สู้กับเรา
อืม
มันมีอยู่สองทางไอ้ทางที่สองเนี่ยจะซับซ้อนมากกว่าทางแรก
ค่ะจะกลายเป็นสงครามตัวแทนเลยไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ซึ่งจีนก็ไม่อยากจะให้เป็นสหรัฐก็ยังไม่อยากนี่ยังเป็นความโชคดีนะครับ
อืม ค่ะ
หลายประเทศยังไม่อยากให้เป็น แต่ถ้าไปถึงจุดนั้นเนี่ยกัมพูชาคิดว่าเขาจะดึงจีนเข้ามาในสมรภูมิได้
อืม
ถ้ามันบานปลาย
ค่ะ
แล้วก็หยุดไม่ได้ อันนี้มันเป็นหนึ่งในเหตุผลทำไมกัมพูชาถึงไม่ค่อยอยากจะคุยกับเรา
อืม
เพราะเขาคิดว่าในที่สุดแล้วจีนก็ต้องช่วยเขาอยู่ดี
อืม
แต่จีนก็พอรู้ทันเหมือนกัน ก็พยายามกดดัน
ค่ะ
ทีนี้ถ้ากดดันสำเร็จเนี่ยก็มีสองทาง แต่ฮุนเซนก็ยังอยู่ที่เดิม
ค่ะ
อีกทางหนึ่งเมื่อกี้ที่บอกก็ไปอยู่
ลี้ภัยไปอยู่จีน
มันมีบ้านของเจ้าสีหนุอยู่
<chuckles>
นะครับ แล้วมันเคยอยู่กันแล้วก็การดูแลสุขภาพอนามัยก็ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ในกัมพูชา คงมารักษาโรงพยาบาลไทยไม่ได้แล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นก็ไปสิงคโปร์ก็จะยากไกลด้วยไปจีน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสองทางเลือกเนี่ยมันกำลังจะเป็นจริง
อืม อืม
ถ้าหากว่าสถานการณ์มันไม่หยุดในนี้ก็เหลือสุดท้ายว่า พอประชุมอาเซียนแล้วมันจะลดระดับไหม
ค่ะ
ถ้าลดระดับเขาคงจะรักษาเขาเรียกว่า status quo
อืม
ก็คือก็คงจะอยู่ไปแต่ต้องลดความรุนแรงลดการก้าวร้าวลง อันนี้ก็ดีกับเรานะครับ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ทำให้เขาสิ้นสภาพเป็นภัยทั้งหมด
อืม